ก็ ข้อ8เมื่อวานครูให้ทำไปค้างไว้
ยังครับ
อ๋ออันนั้นทำเลย ทำได้ไหมเมื่อวานเทียบเคียงเอา ถ้ามันเป็น10กำลังสองกับ10เนี่ยมันจะทำแบบนั้นนะ ก็คือ10กำลังสองเนี่ยมันแยกได้เป็น10กำลังสองใช่ป่ะ ก็คือ10กำลังสองเนี่ยเราต้องทำฐานเนี่ยให้เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าฐานเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะมันใช้สูตรไม่ได้หรือต้องทำฐานให้เป็นจำนวนเฉพาะโดยการแตก10เนี่ยเอาเป็น2คูณ5แล้วก็ปิดวงเล็บยกกำลังสอง เห็นไหม จากนั้นเอา2โยนเข้ามาก็เป็น2กำลังสองคูณ5กำลังสองแบบนี้นะครับ แล้วริวก็ใช้สูตร2บวก1เป็น3 2บวก1เป็น3เอา1ไปบวกเลขชี้กำลังจำง่ายๆนะครับ2บวก1เป็น3อย่างนี้บวกนี้นะ2บวก1เป็น3บวก2ตัวเลยนะแล้วจับมาคูณกัน3คูณ3เป็น9เนี่ย เห็นป่ะแต่ถ้า10เฉยๆก็มองเป็น10กำลัง1ก็มองเป็น2คูณ5 2ก็กำลัง1 5ก็กำลัง1 <coughs> ก็ทำเหมือนเดิม <coughs> 1บวก1เป็น2อย่างเงี้ย1บวก1เป็น2แล้วจับมาคูณกันนะ2คูณ2เป็น4แสดงว่า10เนี่ยมีตัวประกอบ4ตัว นะที่เราได้เมื่อวาน นะก็คือ1 2 5แล้วก็10เห็นไหมอันนี้คือปรากฏชัดๆเลยว่ามีกี่ตัวมีอะไรบ้าง นะ เห็นไหม แต่ถ้าเราจะหาว่ามันมี กี่ตัว นะหาว่ามีกี่ตัวเนี่ยโดยที่เรายังไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็ใช้สูตรที่บอก นะเป็นการล็อกไว้ก่อนว่ามันมีแค่นี้ นะเราค่อยไปหาว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็น10กำลัง99คงหาไม่ไหวอะนะใช่ไหมเพราะมันเยอะมากเขียนไม่ไหว แต่ว่าหลักการเนี่ยมันทำเหมือนกัน นะ10กำลัง99กับ10กำลัง98ไม่ต่าง ทำเหมือนกันเลยทีแต่ว่า มันคนละตัวเลขกันเฉย อ่ะนั้นลองทำดูนะ ทวนหน่อย
A few moments later.
199ครับ
199ข้อไหนอ่ะข้อ8ต่อข้อ3หรอโอเคครับถูกต้องต่อไปข้อ9เลยเขาบอกพิจารณาจำนวนเต็มบวกที่มีสมบัติต่อไปนี้ จำนวนเต็มบวกนะขอย้ำนะจำนวนเต็มบวกนะข้อ1นะเขาบอกว่าผลบวกของกำลังสองของเลขโดดเท่ากับ50ผลบวกของกำลังสองของเลขโดดเนี่ยมีค่าเป็น50นะข้อ2เขาบอกว่าเลขโดดที่อยู่ทางขวามือเนี่ย มากกว่าเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ย จำนวนที่มากที่สุด มีเศษ เท่าใด เมื่อหารด้วย5เข้าใจโจทย์ใช่ไหม ลองทำดู เขียนออกมาก่อน ผลบวกของกำลังสองของเลขโดดมีค่าเป็น50เนี่ย มันพอจะฟอร์มเลขขึ้นมาได้อะไรบ้าง
5 minutes later.
เฉลยเลยครับ
เฉลยเลยเหรอ ก็คืออันนี้ไง50เนี่ย50ตัวเนี้ย มันเป็นการรวมกันละของกำลังสองของเลขโดดอย่างเช่นกูเขียนว่า3กำลังสองเนี่ย กับ4ยกกำลังสองเนี่ย นะแล้วก็จับมาบวกกันเนี่ยเรียกกำลังสอง ของเลขโดดนะเนี่ยกำลังสองของเลขโดดเลขโดดอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะ กำลังสองเลขโดด เลขโดดคือเลขตัวเดียวแต่ถ้าเกิดมันเป็น15ยกกำลังสองอันนี้ไม่ใช่อันนี้กำลังสองของไม่ใช่เลขโดดเลขโดดคือเลขตัวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แคบลงถูกป่ะ มันก็แคบลงและอีกอย่างหนึ่งด้วยกำลังสองของเลขที่ไม่ใช่เลขโดดเนี่ยอย่างเช่นเลข10อ่ะอย่างน้อยสุดเลขคู่เนี่ย กำลังสองก็เข้าไป100แล้วเห็นไหม ปาเข้าไป100แล้วก็เกิน50แล้ว ใช่ไหมแสดงว่า มันก็ต้องเป็นเลขตัวเดียวนะเลขโดด อันนี้มันรวมเล่นๆดูก็จะมีค่าเป็น9บวกกับ4 10กำลังสองเป็น16ก็เป็น25ถ้าเกิดเราบวก5กำลังสองเข้าไปก็จะเป็น50พอดี เห็นไหมพอดีเลย9บวก16เป็น25 25บวก25เป็น50เนี่ยเขาเรียกว่าผลบวกของกำลังสองเลขโดด ใช่ไหมแล้วเลขโดดที่อยู่ทางขวามือเนี่ย จะต้องมากกว่าเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือด้วย ถูกไหมครับ ทีนี้ มันควรจะเป็นเลขอะไร3 4 5เนี่ยมันใช่แล้วล่ะ ใช่ไหม มันก็จะสลับกันได้ทั้งหมด6แบบถูกไหม3 4 5 3 5 4 4 3 5 4 5 3 5 3 4แล้วก็5 4 3มันสามารถสลับกันได้เนี่ย6แบบ เลข3ตัวเลยนะ แต่ว่าเขาเอาเลขที่ด้านขวาเนี่ยมากกว่าทางซ้ายมันก็คือตัวนี้อยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้วคือ3 4 5ถูกไหมครับมีอันเดียว นะแต่สลับได้ทั้งหมด6แบบ ทีนี้ ก็จบแล้วแค่นี้เองแล้วเขาก็ถามว่าจำนวนที่มากที่สุดที่มีเศษเหลือเท่าไหร่เมื่อหารด้วย5ครับหารด้วย5มันก็คือเศษ0ไงเพราะว่าลงท้ายด้วย5ถูกไหม เราก็ตอบเป็น เศษ0ตอบข้อ1เนี่ยจบแล้ว3 4 5หารด้วย5ก็จะมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต้องสนใจแต่เศษเนี่ยเป็น0แน่นอน ตอบ0ครับอ่านนะข้อ10
AB กับ DC ได้1466ป่ะครับรูท 1466 ครับ
A B กับ B เอามาอะไรนะพูดใหม่ดิ
ด้าน AB กับ DC เป็นรูท1466ป่ะครับ
มัน1466เหรอนั่น AB 1466เนี่ยเหรอ
รูท1466ครับ
รูท1466นั่น AB เป็นรูท1466ไม่146มันมาอย่างไงครับ
พีทาโกรัสครับ
พีทาโกรัสมันไอ้เขาไม่ได้บอกมันนะเขาบอกว่าตรงนี้คือ29แล้วตรงนี้ไม่ใช่มุมฉากนะ ตรงนี้ไม่ใช่มุมฉากนั่นเองเขาไม่ได้บอกนะเราไปใช้พีทาโกรัส เดี๋ยว29กำลังสอง บวกกับ25กำลังสองแบบนี้ป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเราคิดว่ามุมนี้มุมฉากคือเราคิดเอง ถูกปะ ไม่มีอะไรมา บอกเลย ถูกไหมไม่มีอะไร มาบอกเลยว่ามันเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปไมค์มันเป็นอย่างนี้ เสียงออกไหมเนี่ยทำไมมันไม่ได้เสียงเขา อ่ะอันนี้นะ29มันไม่ได้อ่ะดิ เราที่คิดว่ามันเป็นมุมฉากไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย เข้าใจป่ะมันไม่เกี่ยวกันเลย29อันนี้25ถูกป่ะแล้วก็นี้17เนี่ย ถ้าเป็นครูนะ รับเจนีมาก่อน ให้เกิดมุมฉากให้ได้ เพราะอย่าลืมนะ ถ้าเราใช้พีทาโกรัสเนี่ย มันต้องมีมุมฉากให้เราได้ทำ ใช่ปะ ต้องมีมุมฉากให้เราได้เล่น ลากตัวนี้ขึ้นไป อย่างเงี้ย มุมนี้ไม่ใช่มุมฉากเขาลบก่อนหรืองง อันนี้ให้เป็น E ก็ได้ อันนี้ให้เป็น F E F อย่างเงี้ย อันนี้17ใช่ไหม7 17ลากมาทำไม ลากมาให้เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นปะ ทีนี้เราจะเห็นว่า ไอ้ความยาวคือเป้าหมายเนี่ย เราต้องการความกว้างกับความยาวถูกไหม ต้องการทำไม เพราะว่าถ้าเรารู้ความกว้างรู้ความยาวเนี่ย เราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD ได้ ยังไงก็ตามเราต้องหาความยาวกับความกว้างให้ได้ก่อน นะครับ เราก็อ้างเลยว่า ไอ้เจ้า PE ยกกำลังสองเนี่ย จะมีค่าที่เป็นตัวนี้ยกกำลังสองลบตัวนี้กำลังสอง เอางี้ก็ได้ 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 เอาด้านนี้มายกกำลังสองเลย 25กำลังสองเลย จะต้องมีค่าเท่ากับ PE กำลังสอง บวกกับ BE กำลังสอง ถูกไหม โดย กูก็จะมองเป็น พิจารณาสามเหลี่ยม สีชมพู อันนี้คือสีชมพู ตีกรอบไว้ก่อนจะได้ไม่งง ทันไหมคือ25กำลังสอง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสามเหลี่ยมอันบน ที่มองอยู่นะ สามเหลี่ยมอันบนเนี้ย มันก็คือ PC กำลังสอง เท่ากับ PF กำลังสอง บวกกับ FC กำลังสอง สามเหลี่ยมสองรูปนี้อ่ะนี่เป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้านี่นะ ค่อยๆมองอย่างนี้ ทีนี้ ตรงเนี้ย เราก็มา พิจารณา เทียบเคียงดูว่า ไอ้5กำลังสองคูณ5กำลังสองเนี่ย ก็จะเป็น25กำลังสองซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคุณมองว่ามันน่าจะมีอะไรซ่อนๆอยู่สักอย่างหนึ่ง คือมันเหมือนกับ สามเหลี่ยมเนี่ยมันมีการขยายตัวขึ้นมาจาก3 4 5เนี่ยอันนี้3เหมือนกันนะสมมตินะอันนี้3หรือ4อันนี้ก็จะเป็น5ใช่ไหม ถูกปะ แล้วคูณ5คูณเข้าไปปุ๊บเนี่ย พอ5คูณเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ขยายขึ้นมาเนี่ย5เท่า ตรงนี้ก็จะเป็น25ตรงนี้ก็จะกลายเป็น16ตรงนี้ก็จะกลายเป็น9เอ้ยไม่ใช่10 10 10เอา5คูณ20อันนี้ก็จะเป็น20อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่15ถูกปะ เทียบเคียงได้เทียบเคียง ลองเทียบเคียงดูว่าถ้าเป็น25เนี่ยมันน่าจะขยายมาเนี่ยแต่จริงๆมันอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้อันนี้พูดให้ฟังว่าถ้ามันเป็น25ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น20ตรงนี้น่าจะเป็น15เทียบเคียงดู นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จาก3ยกกำลังสอง บวก4ยกกำลังสองเท่ากับ5ยกกำลังสองเลยอันนี้คือ สามเหลี่ยมมาตรฐานที่เราคุ้นกันอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ ถ้าเรา เอา5กำลังสองไปคูณเหมือนยกตรงเนี้ยมันก็ยกกำลังสอง นะตรงนี้ยกกำลังสองด้วย 25คูณ25ไว้เป็นพื้นที่บนด้านนี้ นะ เป็นพื้นที่บนด้านนี้ เราก็จะเป็น เอา5กำลังสองเข้าไปคูณแล้วกัน คูณ5กำลังสองเข้าไปปุ๊บ คูณทั้งข้างซ้ายและข้างขวามืออันนี้ก็คูณ5กำลังสองด้วย ลองเทียบเคียงดูนะ อันนี้ก็จะเป็น5กำลังสองคูณกับ3กำลังสองบวกกับ5กำลังสองคูณกับ4ยกกำลังสองมีค่าเป็น5กำลังสองคูณ5กำลังสอง มันก็จะเป็น15กำลังสองบวกกับ20ยกกำลังสองเท่ากับ25ยกกำลังสอง เห็นไหมมันก็จะพอเทียบเคียงได้อันนี้คือสองชั้นเลย เนี่ยทำได้อีกนะเพราะอันนี้คือพื้นนี่คือด้าน อันนี้คือด้านนี่คือด้านแต่ยกกำลังสองจะเป็นพื้นที่ ใช่ไหม เพราะ25คือ5กำลังสองตัวนี้ก็เหมือนกับคูณอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น พื้นที่บนด้านนี้ นี่คือเทียบเคียงเอา อ่ะโอเคถูกละก็แสดงว่าด้านเนี้ยสมมติเป็น15ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น20ทีนี้ มันก็จะแมทกันพอดี ถ้าตรงนี้เป็น15ไม่ได้ ตรงนี้เป็น20ไม่ได้เพราะอันนี้น่าจะเป็น20ตรงนี้เป็น15แล้วไอ้ตรงเนี้ย20แล้วก็21เคยท่องหรือเปล่า20 21 29เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก20 21แล้วก็29อันนี้กูจำได้20 21 29ตัวนี้ก็เป็น21พอดีเป๊ะเลยก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพอดี ทันไหม ทันไหมเนี่ย20 21 29อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอันนี้ นะครับ เอาละแสดงว่าถ้า EB ยาว15ใช่ไหมตัวนี้ก็ยาว15ด้วย FC ถ้ายาว15ตัวนี้ก็ยาว8เพราะ8 15 17 8 15 17พอดี อันนี้ก็เป็น สามเหลี่ยมมุมฉากที่คุณจำได้8 15 17อันนี้คนจำได้นะใช้บ่อย8 15แล้วก็17นี่ก็คือเป็น รูปนี้ ก็ได้แล้วนี่ ก็จะเป็น28นะครับ8บวก20เป็น28ด้านกว้างคือ28ด้านยาวก็จะเป็น36ถูกปะ แล้วก็จับมาคูณกันจบแล้วนี่28คูณ36 3 2 6 8 6 48 8 6 2 12 8 3 24บวกกันก็จะเป็น36ไว้ตรงกลาง ได้8ได้0ทด1ก็จะเป็น10พอดี ก็ตอบ 1,800 พอดีนี่ตอบนี้ เรื่องพีทาโกรัสนี่เอง ครับ อ่ะลองไป